สวัสดีด้วยครับผมอยู่กับช่อง TAE FOOD ครับอย่างแรกเลยฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับหวังว่าจะมีประโยชน์แล้วก็เข้ามารับชมแบบ มาดูแบบมีความสุขนะครับก็โอเคครับวันนี้นะครับก็เข้าเรื่องกันเลยนะครับก็วันนี้นะครับผมจะทำ challenge นะครับ หาเงิน 1,000 นะครับในการขับ ShopeeFood นะครับผมนะก็1วันนะครับเต็มๆเลยนะครับก็ผมจะเจออะไรบ้างนะครับอุปสรรคนะครับกว่าจะได้เงิน 1,000 บาทหรือไม่ถึง 1,000 บาทอันนี้ผมไม่รู้นะครับรอดูในคลิปนะครับก็นั่นแหละนะครับผมนะเพราะว่ามีอุปสรรคหลายๆอย่างนะครับผมนะที่เราต้องเจอแน่นอนนะครับผมนะก็โอเคครับผมนะก็ แต่วันนี้นะครับที่ผมวิ่งนะครับก็วิ่งแต่ตอน 8 โมงนะครับจนถึง นั่นแหละครับ ประมาณบ่าย 2แล้วก็ต่อด้วยตอนเย็นแล้วก็ถึง ตอนกลางคืนนะครับนะผมไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้างนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมจองรอบอยู่2รอบนะครับ 11 โมงถึงบ่าย 2นะครับแล้วก็ 5 โมงถึง 2 ทุ่มแล้วก็วิ่งแบบไม่จองรอบก็นั่นแหละนะครับตามนั้นละเฮ้ยจองดิจองอีก 2 ทุ่มถึง ประมาณ 22:59 น.ก็คือถึง 5 ทุ่มนะครับทั้งหมด 3 รอบนะครับที่จองรอบไปนะครับผมไม่รู้ว่าจะได้ 1,000 หรือเปล่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับผมนะก็คลิปอะไรต่างๆนะครับผมจะลงนะครับก็เกี่ยวกับ ShopeeFood หรือขับไรเดอร์อะไรแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็จะมาลงทุกๆวัน นะครับถ้ามีเวลาผมก็จะอัดนะครับลงแน่นอนนะครับผมนะอยากให้ผมทำอะไรคอมเมนต์ได้เลยนะครับโอเคครับไปดูคลิปกันเลยนะครับผม
ออเดอร์แรกครับวันนี้ เรียบร้อยเก็บตังค์ ไอ้เหี้ยได้อีกอะ โอ้ รออะไรอะครับ Let's go ครับผมหมายเรา 1,000 ครับ 2จะส่งเรียบร้อย วันนี้ผมลุยยาวครับ ลุยยาว ไกลที่ไหนเราก็ไปครับ แต่ถ้าเข้ารอบ 11 โมงแล้วผมไม่ไปละ นะครับ เช้านี้ขอแค่ได้สัก100 กว่าพอละ แล้วก็เราก็ไปเก็บตอนประมาณ 11 โมงถึง บ่าย 2นั่นแหละกับบ่าย 3มั้ง โอเคเดี๋ยวรอรับออเดอร์ที่ 3 ครับ ส่งเสร็จแล้วไปกันต่อ ปิดก่อน โอเคครับผม ตอนนี้ครับออเดอร์ที่4ก็กำลังมาครับโดนดึงตัวครับไปหลังมอมั้ง ไปครับ let's go โอเคครับผม ไปส่งกันครับออที่4ออเดอร์ที่5ที่6ครับได้ออแบดนะครับ แบด ออเดอร์ที่5ที่6ผมได้แบดนะครับ ได้แบด ตอนนี้นะครับผมกำลังจะ รอเข้า ที่ผมจองรอบนะครับ 11 โมงนี่ ก็จากนั้นกลับไปพักที่บ้านแล้วก็ออก5 โมง แล้วก็2 ทุ่มเหมือนเดิม นะครับผม รอครับผม เช้านี้ผมได้มาประมาณนี้แล้วนะครับ6ออเดอร์ นี่ ยาวๆครับวันนี้ชิวๆ เด้งอีกแล้ว ช่อง7ไปครับไปรับอาหารดิ เด้งแบทมาให้อีกแล้ว รับสิครับไปส่งใกล้ๆกันเลย แล้ว โอ้ ได้เลยครับ Let's go เด้งอีกแล้วครับผมเลย ไปครับไปรับกัน โอ้โหดูระบบมันทำ แบดด้วยไปเอานู่นส่งที่โอ้โห เป็นออเดอร์ในการที่เราจองรอบเป็นออเดอร์ที่12แล้วได้แบดด้วยครับเดี๋ยวไปรับอีกออหนึ่ง ไปครับ let's go ครับผม เด้งอีกแล้ว โอ้ ใกล้เลย เดลิฟีน มหาลัยเชียงใหม่ ส่งของนี้ ส่งเสร็จครับรวมกันออเดอร์14ดูครับ มีหมวกไว้ให้เนี่ย อยู่ข้างหลังผม ลองไปเอาก่อนนะครับเราไปส่งตรงนู้น ไปครับเป็นออเดอร์ที่15แล้วนะครับสำหรับในการจองรอบนะครับ ตอนนี้ผมหมดรอบแล้วนะครับ ผมลืมปิดออโต้ ดูครับทุกคน ดูสิในห้างไหม อุ้ยไม่ห้างครับ ป้าอ้วนนะครับ ค่ารอบขึ้น5 บาทครับวันนี้ณเวลาตอนนี้ 2:30 เอ้ย บ่ายโมงครึ่ง ถึงบ่าย 3เรากำลังจะรอ ออเดอร์ครับเดี๋ยวเราไปส่งนี่ แล้วก็ ไม่รู้ครับวิ่งถึง3 โมงแล้วก็น่าจะเข้าบ้านพักนะครับผม โอเคครับไป let's go กลับมาพักรถก่อนนะครับ ก็ เดี๋ยว ผมจะบอกให้ว่าเดี๋ยวโบนัสมันจะบอกอีกประมาณเกือบ60 บาทนะครับก็ตอนนี้กลับมาพักรถก่อนแล้วอีกประมาณ5 โมงเย็นนะครับผมจะออกอีกรอบหนึ่ง <laughs> ชิวๆครับวันนี้ น้ำมันเครื่องเพิ่งเปลี่ยนไปเมื่อเช้านะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็กลับมากันต่อนะครับสำหรับวิ่งนะ ShopeeFood ก็ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลา 16:58 น.ก็คือ 17 นาฬิกาถึง 1 ทุ่ม 59 นาทีผมได้ทำการจองรอบไว้นะ ก็โอเคครับตอนนี้ผมได้เข้ามาในโซนสีแดงเรียบร้อยแล้วให้ท่านผู้ชมดูนะครับผม โอเคครับผมกลับไปพักที่บ้านได้แค่2 ชั่วโมงเองนะ2 ชั่วโมง สุดยอด let's go โอเคครับนี่ครับตอนนี้มัน59แล้วนะเดี๋ยวผมจะเตรียมเปิด ระบบนะครับ เรียบร้อยครับผม ผมได้ทำการเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่อยู่โซนนี้ปุ๊บผมก็ เปิดออโต้ไปเลยครับผมไม่กลัวว่าจะไปที่ไหนโอเคครับเดี๋ยวผมขอไปวิ่งไปเรื่อยๆกันนะครับเดี๋ยวถ้าได้งานแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับแต่ละงานนะครับ โอเคครับผมนะผมก็ไม่รู้นะว่า5 โมงถึง2 ทุ่มเนี่ย มันจะมีกี่ออเดอร์นะครับมาแล้วครับ โอ้โหส้มตำอยู่ตรงนี้ครับ เราต้องไปส่งตรงท่าแพ ร้านโอเคครับรู้ชื่อร้านละ โอเคครับเปิดปุ๊บเด้งปั๊บเลยนะครับเดี๋ยวขอทำการไปรับออเดอร์ก่อนนะครับแล้วเจอกันครับ let's go เรียบร้อยครับ ออเดอร์แพช ลุย รถออกมาปุ๊บเด้งมาปั๊บเลยครับ ไปครับ ส่งเสร็จก็เด้งอีกแล้วครับผม โอ้โห ไปไกลแล้วครับรอบนี้ โดนเน็ตดึงอีกแล้วครับ ไปครับไปเอากันต่อ เรียบร้อยส่งเสร็จแล้ว ดูดิว่าจะเด้งหรือเปล่า เปิดออโต้ตลอด เฮ้ย ไปเข้าสู่มาแล้วโอ้ยครับเดี๋ยว ยังไงถ่ายให้ดูนะครับ ตอนนี้ได้5ออเดอร์แล้วครับสำหรับในการจองรอบ5 โมง สุดยอด เดี๋ยวรอเด้งจะถ่ายให้ดูนะครับบางครั้งก็ไม่ได้ถ่ายก็ต้องขออภัยด้วย ได้แบรนด์ซ้อนลูกค้าเดียวกันแต่สั่งคนละร้าน <laughs> โคตรซึ้ง ส่งเสร็จเด้งอีกแล้วครับ โอ้โหใกล้ๆนี่เลยครับ เราก็ไปส่ง7ยอด ไปครับ let's go เด้งต่อไป นิดเดียว การแค่ ติมเครดิตครับออเดอร์เด้งอีกแล้วครับ โอเคครับผมใกล้ๆนี่เลยครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปรับกันนะครับ Let's go ถ่ายรูปก่อน เรียบร้อยครับจัดส่งเรียบร้อย เด้งมาอีกแล้วครับผมดูก่อนว่าอยู่ไหน โอเคครับผมใกล้ๆนี้เลยไปรับก่อนนะครับผม ไป let's go เรียบร้อยจะส่งเรียบร้อยแล้ว ปิดครับ รอเด้งอีกออเดอร์ ไป let's go เด้งอีกแล้วครับผมดูก่อนส่งเสร็จแล้วครับราเมงรอนานมากเมื่อกี้ เรียบร้อย เหลืออีก10 นาทีรอบจะหมดขออีกสักออดิ นี่ครับ รอครับรอ มันเด้งตอนเนี้ย โอเคครับเดี๋ยวเจอกัน ตอนคืนละ เด้งอีกแล้วครับ ส่งเสร็จเด้งอีกแล้วย้ายโซนบ้างแล้ว Let's go โอเคสวย ไปครับ Let's go ส่งเสร็จเด้งอีกแล้วครับผมตอนนี้เวลา 21 นาฬิกา ชิวๆครับผม ประมาณกี่ออแล้ววะ โอเคครับเดี๋ยวให้เลขบัญชีเขาก่อน ฝนก็จะตก ฝนตกแล้วครับทุกคน โอ้ อะไรเนี่ย อ๋อ ครับผม เจอแล้วครับผม แม่นนะครับ โอ้ ได้ครับ หมึกฮะ ครับ 62 บาทนะครับ ติดฝนตอนเนี้ย ติดฝนจะกลับยังไงเนี่ยตอนเนี้ย ผมไม่รู้ว่าผมจะวิ่งต่อเปล่า เป้าหมาย 1,000 บาทผม วันนี้ผมไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยเซ็ง ไม่ไหวไม่ไหว ดูพื้น กูข้ามฝั่งมา แล้วดูกู ดูผม ดูพื้นดิ ไม่เปียก โซนคูเมืองเปียก โอ้โหฝนยังเต็มเลย 1,000 บาทเป้าหมาย 1,000 อัดคลิปด้วย เละ กลับบ้านก่อน จบข่าว <laughs> เข้าบ้านแล้ว <laughs> เข้าบ้านแล้วครับ อะไรเนี่ย
โอเคนะครับ ทุกคนก็ดูคลิปนี้จนจบไปที่เรียบร้อยใช่ไหมครับผมนะสำหรับในการวิ่ง challenge 1,000 บาทนะครับ ผมก็ทำได้ประมาณ ทุกคนก็เห็นใช่ไหมเพราะว่าผมเจออุปสรรคด้วยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะได้ประมาณ 949 บาทนะครับผมนะส่งไปทั้งหมด 41 ออเดอร์นะครับ แล้วก็ ค่าจัดส่งที่ขึ้นนะครับ 178 บาทนะคือรอบที่เราไม่จองรอบนะตอนเช้าผมออกตั้งแต่ประมาณ 9 โมงนะครับผมนะถ้าผมออกประมาณ 8 โมงครับ 8 โมงหรือ 7 โมงครึ่งตอนเช้านะ ก็ ตอนช่วงเกือบ 11 โมงผมอาจจะได้ประมาณ 200 แล้วนะครับผมนะนั่นแหละนะครับก็ คลิปนี้อาจจะตามเป้าเลยนะครับแต่ผมดันตื่นสายนะครับ <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะก็ออกมาวิ่งประมาณ 9 โมงนะครับผมนะก็ รายได้ทั้งหมดเราก็ได้ 949 บาทนะครับได้แค่นี้แหละนะครับไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร เอาแค่นี้พอนะครับผมนะถึงจะไม่ตามเป้าก็ เกือบได้นะครับผมนะก็คือทุกคนก็ทำได้แน่นอนนะครับสำหรับ 1,000 บาทนะครับผมนะวิ่ง Shopee ให้ได้ 1,000 บาทนะครับค่ารอบแต่ละเพิ่ม <laughs> ตื่นเต้นเลยแล้ว ค่ารอบแต่ละพื้นที่นะครับเขาจะไม่เหมือนกันนะที่ผมอยู่ถ้าไม่จองรอบก็ประมาณ26 บาทถ้าจองรอบก็22 บาทแต่ถ้าเลือกอันที่มีโบนัสก็จะบวกอีก4 บาทแต่ละออเดอร์ ขึ้นไปนะครับแต่ขอให้อยู่ ในรอบในพื้นที่ในโซนสีแดงที่ท่านผู้ชมเห็นแหละนะครับผมนะแล้วก็ไม่ออกจากเขตแล้วก็ไม่ควรปิดออเดอร์นั่นแหละเราก็จะได้โบนัส4 บาท นะครับผมนะก็ ถ้าส่ง15ออเดอร์ในประมาณ2 ชั่วโมงนั้นก็จะตก ประมาณ 50 กว่าบาทเกือบ60 บาทถ้า15ออเดอร์ก็ประมาณ60 บาทสำหรับโบนัสนะนั่นแหละครับผมก็ได้บวกโบนัสเข้ามา ในที่รายได้จากการจองรอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมนะก็พี่ๆน้องๆหรือใครนะครับก็สามารถวิ่ง ShopeeFood หรือค่ายอื่นก็สามารถทำได้ 1,000 ได้แน่นอนนะครับผมนะผมก็ได้ทำการพักรถไปประมาณ2เกือบ3ชั่วโมงนั่นแหละครับแล้วก็ออกต่อนะครับแล้วก็มาเจออุปสรรคตอนกลางคืนฝนตกนั่นแหละครับนะ มันไม่มีอะไรที่แบบแน่นอนหรอกนะครับผมนะก็อะไรนะครับต้อง เราไม่รู้เนาะว่าฝนจะตกหรือไม่ตกตอนไหนนะครับผมนะก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะทำอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยอาจจะมาทำคลิปสอนพี่ๆสำหรับในการขับ ไรเดอร์ Shopee หรือว่าอะไรต่างสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมนะคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปนอนนะครับนะพักผ่อนให้เพียงพอนะครับทุกๆคนด้วยแล้วก็ออกกำลังกายนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปนะครับสวัสดีด้วยนะครับผมนะนั่นแหละครับรายได้วันนี้ ตามที่เห็น โอเคนะทุกคน ชิวๆนะครับบ๊ายบายครับผม